สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสัดีครั
บ
บ
บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเรา channel Fanboys
ยูฮู
เย
เห็นความแตก้ต่างไหมละทุกคนเห็นความแตกต่างไหม
เห็น่ไหมมันไม่คอนแล้วเห็นไหมมันไม่คอนนะจ๊ะ
ไม่คอนแสดงว่าเราเปลี่ยนวันแล้วจ้า
อื
เห็นไหมเราสลับที่ที่กันถึงแม้ว่าชุดเรายังเหมือนเดิม
ม
ชุดเราเหมือนเดิมว่าเราใส่ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้เรายังไม่เปลี่ยน
เพราะว่าจริงๆแล้วชุดที่เราใส่อัดคือชุดนอน
<laughs> ใช่
เออว่าไม่ได้นะเพราะว่าขนาดกังหันและสายลมยังใส่แต่ชุดนักเรียนเลย
<laughs> อะไร เนาะ
อ้าวก็เขาไปโรงเรียนปะล่ะ
เกี่ยวอะไรอ่ะเออเขาไปโรงเรียน
เราก็ ยูนิฟอร์มเหมือนเดิม
ยูนิฟอร์มไงวะอันนี้ชุดนอนนะเว้ย
เรามีชุดนอนชุดเหมือนเดิมทุกวัน
เออ
ถูก
เออ
เจ็ดวันก็ใส่สีเดิมนี่แหละเจ็ดวัน
อ่า
นั่นแหละก็เหมือนกับ
แต่แต่
ก็ยอมก็ยอมรับไปเถอะว่าอัดวันเดียวกันยอมรับไปเถอะ
แต่แฟนช่อง เออแต่แฟนช่องจำได้นะคะว่าพี่พี่มีเสื้อหลายสีกันนะคะไม่ใช่ว่ามีแค่สีเดียว
อัดวันเดียวไปแฟนช่องก็ไม่ได้ว่าถึงลงแต่ละ
ไม่ว่าหรอก
เออ
วันก็ไม่ได้
เพราะว่าเรา
รัวรัว
มากันรัวๆขนาดนี้
ถูก
เออ
ถูก
ต้อง
เราไปดูเลยดีกว่าไหมถ้างั้น
เนาะ
อี พี สี่
ไป อี พี สี่
ป่ะ
Behind the Scene อี พี สี่ป่ะ
จ้ะ
ไม่ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ ตอนนี้แค่มีเธอ
โอ้ย
มายืนใกล้
เฮ้ย
ไป
ๆแค่เท่านั้นก็มีความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะดูวุ่นวายแต่
ดูโน้ตบุ๊กก็โน้ตบุ๊กก็ยังแตกต่างเลย ดู นี่เล่นจริงปะเนี่ย
อ้าวคุณคิดว่าผมจะเดินมาถ่ายใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ครับผมมาเอาแอร์ครับผม หยอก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 
<laughs>
เป็นไงครับบ้านผม
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
เสียม่อนวะ
จะมารีวิวบ้านให้ดูเลยว่ะแต่ไม่ใช่วันนี้เพราะไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่บ้านเราพูดไปเรื่อย สะดุดล้มโอ๊ย
อุ้ยสิบหก เปิดแอร์สิบหก
โอ้เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
เออ
โอ้เย็นจริง
โอ้ยฉีดน้ำเหรอ
เอ้ยสีฝนตก
อ่า
ยากไหมครับทีดี
ยากครับยากตรงที่ต้องถือร่มไม่ให้บังหน้าตัวเองเนี่ยแล้วเราก็ต้องเปียกฝนด้วยแล้วเราก็ต้อง
เอ้า
หลุดไปแล้ววิญญาณวันนี้สู้ต่อไปนะครับทุกคน
หมู วิญญาณออกจากร่าง
ถึงตัวเองเนี่ยแหละครับ
ซีนโรงพยาบาล
นี่
อ๋อ
อ่า
ไม่ได้ฟิตไม่มีอะไรทำ
เดี๋ยวง่วงแก้ง่วงแก้ง่วง
เออแก้ง่วงหน่อยตื่นตื่นหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวหลับนะครับผม
โรงพยาบาลจริงไหมเนี่ย
โรงพยาบาลจริงพัดเอ็กซ์ตร้า
ในโรงพยาบาลจริง
โอ้ข้างนอกเดินกันฉ่ำกันนะ
เออ
เอาง่ายๆอะไรนะ เอาง่ายๆไม่ใช่ไม่ใช่มันมีความ ตรงไหนตรงไหนอ๋อโอเค
อ๋อโน้ตบุ๊กที่วางอยู่คือมีบท
เออ
เรารู้ความลับก็วันนี้แหละ
เออดิ
เล่นใหม่ได้หรอกนี่ลองเล่นแบบ
ขยี้
เออลองเล่นขยี้ให้หน่อยได้แบบ
ให้คนดูได้จิ้น
ว่าสายลมเนี่ยก็สัมพันธ์กับกังหันมากเลยวะ
วาย
เออใช่ดิ
ไม่ต้องงวย
ก็
แชมไม่ต้องงวย
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเขินเนาะเขินเนาะ
ใช่
มองแป๊บนึงไม่ใช่ผมกันเออแล้วก้างก็ต่อไป
ไม่หมดอ่ะ
กินแล้วไม่ชอบ
กินไปดิ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มะนาวตื่นเลยจริงๆเชื่อพี่
คือกลิ่นมันไม่ได้อะ
กินได้
กลิ่นมันบัดได้กลิ่นมันบัดได้
อ่ะกินใหม่
กินให้ดูก่อนนะแล้วก็กินให้ดูก่อนเดี๋ยวถึงว่าปลอดภัย
คืออะไรอ่ะ
กินนี่
เปลือกมะนาวเหรอบ๊วยเปลือกมะนาวใช่ป่ะ
อร่อย ขึ้นมาแล้ว ขนลุก พอไหวป่ะ
ไหว
อ๋อนี่คือยาแก้ง่วง
อุ้ย
มันชนแรงมากเลยอ่ะ
เออ
พวกเธอหลบแล้วก็รีบเข้ามาได้แล้วรู้จะรอสอบซ่อมไหมฮะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
เออ
มาวิน มาวิน
นี่เป็นไงบ้างพี่
ซีนนี้เหนื่อยฮะเพราะว่าระยะทางที่วิ่งมาหาเพื่อนดูนู่นจาก Amazing Thailand
โอ้
ต้องวิ่งมาแล้วต้องกะจังหวะเพราะเพื่อนมีลายสองลายแล้วผมก็ต้องกะเองว่าเฮ้ยมึงจะพูดเร็วหรือช้า
เก่งอยู่แล้ว
เก่งอยู่แล้ว
เก่ง
เก่งจนต้องเริ่มใหม่เลยเนี่ย เร็วเกินเร็วเกิน
มาแล้วครับ วี ที่แปดร้อยเก้าสิบห้าล้านนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายทำซีนต่อไป ซ้อมบทกันอยู่รถหน้าคุ้นๆไหมฮะเจ้าของอู่เราหน้าคุ้นๆไหมฮะพี่ผมขาเจ็บครับผมต้องเอาเงินไปช่วยพี่ต้องใช้หนี้ครับ
โอ้ยเฮียก็เห็นใจเองอะนะแต่ว่าตอนนี้คนมันเต็มจริงๆว่ะเอาว่าถ้าเกิดตำแหน่งว่างปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเฮียบอกเองคนแรกเลยจะรีบโทรไปเลยนะ
โทรมานะโทรมาไม่ใช่โมไม่ใช่โมไม่ใช่โมนี่
นี่ไงสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ก็ถ่ายซีนรถเมล์เสร็จแล้วนะครับผมกำลังกลับไปที่เบสกองนะครับผมซึ่งตอนแรกเถียงกับพี่เขาโอ้โหไม่อยากนั่งรถตู้อยากเดินกลับกอง
ใครอ่ะ
เถียงกับตัวเอง
พี่เขาว่าใครอ่ะ
คิวมากนะ
ทำไมไม่เรียบร้อยเหมือนคนข้างหลังเขาบ้างอ่ะ
คนไหนอ่ะอ๋อเรียบร้อยคนนู้นไม่ใช่ไม่ใช่มึงนู้นนู้นคนนู้นคนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับง่วงไหมครับง่วงไหมครับ
เอ้ย
อ่ะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวฝากหน่อยมี mission หนึ่งฝากหน่อย
ยังไง
ใส่พี่ก้อยสักทีหนึ่งไล่
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้
เฮ้ย
ตอนนี้แค่มีเธอ มายืนใกล้ๆแค่เท่านั้นก็มีความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะดูวุ่นวาย
ชอบอ่ะ ชอบ เอาหนวดมาถูอ่ะ
ดูแล้วท่าทางแสบกันน่าดูนะ
เออ
เออเด็กผู้ชายไงเล่นกันแบบ
เออต้องมีความป่วนอ่ะ
แบบ
เออ
มันก็เล่นกันแบบเนี้ยเด็กผู้ชายอ่ะ
ตลกดีอ่ะ
แกล้งกันไปแกล้งกันมาอะไรอย่างนี้แหละเออ
เออ
ดูแล้วกองก็คง
เออ
ปวดหน้าดูจริงอ่ะมันเด็กผู้ชายอ่ะ
จริง
ถูกแล้วมันต้องแบบว่าวุ่นวายวายวุ่น
ถ้าถ้าถ้ามันไม่ไปแอบนอนนะหมายถึงว่าถ้ามันไม่ไปแอบนอนกันอะ
เออ
มันปวดหน้าดูอ่ะเพราะผู้ชายเด็กผู้ชายหมดเลย
เออ
แล้วก็ อะไรนะเมื่อกี้จะบอกเลยลืมเลยเนี่ย
นั่นไงนั่นไง
เป็นฟ็อกฉันเอง
เออ
เออ
โควิดเนี่ยโควิดแต่ทำให้แบบว่า
เออ
นึกอยากจะพูดอะไรอยู่ๆก็ลืมไปเองถูกไหม
เออเออลืมไปเลย ไม่เป็นไรใดๆก็คือพี่เพิร์ดหล่อมาก
อ่ะนั่นแหละสิ่งที่จะพูดเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นประโยคนี้แหละ
มันรู้นั่นแหละก็แค่นั้นแหละ
เออ แล้วทำมาเป็นนี้แกล้งมาลืมแกล้งมาลืมแหม
ไม่มีใดๆอื่น จบคลิปจบคลิป
อ่ะเมื่อกี้ชิมอนกินอะไรนะอยากจะขอมากินบ้างจังเลย
เหมือนบ๊วยบ๊วยเปลือกมะนาวป่ะเอออะไรสักอย่างอ่ะ
มะนาวเปลือกมะนาวอะไรอย่างเงี้ย
ฉันมีอาการไออยู่ฉันแบบว่าฉันอยากไปขอมากินบ้าง
ก็หาซื้อสิทำไมต้องไปขอเนาะ
ไปขอพี่เพิร์ธสิ
เออ อุ๊ยได้เหรอ
โอ้ย อืม
ขอพี่เพิร์ดให้มาทำแบบชิมอน ตอนหลังคลิป
ตอนอยู่ตอนอยู่บนรถตู้อะเหรอ
ได้ปะ อยู่บนรถตู้ <laughs> สไตล์แน่
ปิดคลิป
แชมป์
ฉันไป
ปิดคลิปไปโอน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 ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปแต่ละไม่
ชื่ออะไรก่อนแชมป์ แชมป์ชื่อแชมป์แชมป์ไม่ได้ชื่อม่อน
เออ
นี่ ขอมโนนิดนึงก็ไม่ได้ไล่ให้ปิดคลิปแล้วอ่ะทุกคนไปกันเถอะ
<laughs>
เบื่อพวกเนี้ยขี้ฉา
โอ้ย
อุ้ย
ป่ะ
ฉันอิจฉาอะไรเธอ
เราไปรอ รอดูอีก
ฉันอิจฉาอะไรเธอ
เขาเรียกเขาเรียกว่าดึง
ไม่รู้ทุกคนเป็นเป็นพยาน
ให้กลับมาที่ความโลกความเป็นจริงเขาไม่ได้เรียกอิจฉา
เออ
ไม่รู้ล่ะทุกคนตามไป อี พี ห้าดีกว่า อี พี นี้ อี พี สี่ไปละจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย